สวัสดีค่ะ วันนี้ Katai Story นะคะ จะพาเพื่อนๆไปอบนักเก็ตทานกันนะคะ โดยใช้หม้ออบลมร้อนของ Samarthome ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ครึ่งเหรอ ครึ่ง ซึ่งโหมดที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้โหมดเฟรนช์ฟรายนะคะ อบด้วยอุณหภูมิ 200 องศานะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวประมาณสัก 7 นาทีนะคะ เราก็มาดูอีกรอบนึงนะคะ ว่านักเก็ตเนี่ยเหลืองหรือยังนะคะ โอเคค่ะ 7 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักเก็ตของเราเนี่ยเหลืองขนาดไหนแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติค่ะ นี้นะคะ เมื่อเราอบประมาณสัก 7 นาทีนะคะ นักเก็ตก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปอบต่ออีก 7 นาทีนะคะ เมื่อเราใส่นักเก็ตเข้าไปนะคะ เครื่องก็จะทำงานต่อจากเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว เหลืองมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็คืออบครึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปอบต่ออีกครึ่งถุงนะคะ เรียบร้อยค่ะ นักเก็ตอบของเราค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ อันนี้ครึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหม้อที่2นะคะ ก็จะไหม้ๆนิดนึง อันนี้คือไม่ได้กลับนะคะ นี่ นี้นะคะก็คือนักเก็ต1ถุงนะคะ ก็จะได้ประมาณสัก2จานได้นะคะ ก็คืออันนี้ทานไปบ้างแล้วนะคะ จานแรกนะคะ อันนี้ก็คือหม้อแรก หม้อแรกอันนี้นะคะ ก็คือแต่จะกลับด้านนะคะ มันก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือหม้อที่2นะคะ หม้อ2อันนี้แต่ไม่ได้กลับด้านนะคะ ก็คือปล่อยอบไปเลยนะคะ 15 นาทีนะคะ ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะสีเข้มอย่างนี้นิดนึงนะคะ นี่เลย แต่ก็สุกเหมือนกันค่ะ แค่สีก็จะแบบว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเข้มมากกว่าหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบหมูนะคะ นี่เลยค่ะ หมูพริกไทยดำนะคะ ซื้อมาจาก Tesco Lotus นะคะ ราคา 45 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ นี่เลยแทนแทนนะคะ แบบเดิมนะคะ อบกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูใส่นะคะ นี่น่าทานไหมคะ นี่นะคะ ชิ้นเขาก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ นี่เลย แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ จากที่เราอบนักเก็ตเมื่อกี้นะคะ ไม่ต้องล้างค่ะ เพราะว่านักเก็ตมันก็ไม่ได้เลอะอะไรนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ไปใหญ่ๆนี่แหละ นี้นะคะ เราก็จะอบไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาออกมาดูด้วยนะคะ ว่ามันไหม้ไหมมันสุกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เราก็เพิ่งเคยใช้นะคะ ยังไม่ค่อยคล่องมากนะคะ นี่เลย กลับด้านกัน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ จากนั้นก็เลือกเมนูนะคะ อันนี้นะคะเราจะอบเนื้อหมูนะคะ เราก็เลือกไปตรงเนื้อหมูค่ะ นี่เนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ โอเค กด start นะคะ อันนี้นะคะจะใช้ความร้อน อาจจะใช้เวลานะคะ 20 นาทีในการอบนะคะ แล้วก็ใช้ความร้อน 180 องศาค่ะ เริ่มเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะคะ เนื้อหมูเราเป็นยังไงบ้าง ว้าว นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ อบไปประมาณ 11 นาทีนะคะ ก็จะเริ่มเหลืองเริ่มไหม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะ
น้ำเดียวอยู่
ครับ นี่ เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบต่อนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะก็คืออบเสร็จแล้วนะคะ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยค่ะ
หั่น
หั่น
แม่
ครับ
หั่น
นี่นะคะ นี่เลย หมูพริกไทยดำนะคะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็มีเมนูนักเก็ตนะคะ แล้วก็ หมูพริกไทยดำนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ต่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลค์และคอมเมนต์นะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ขอขอบคุณจากใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะต่ายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ